นำกล้องมาครับผม แบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ก็กดไปที่ตรงกลางนี้นะครับขาวๆนี่ครับ เสร็จแล้วครับ จากภาษาอังกฤษที่เราอ่านไม่ได้แปลไม่ออกนะครับ เขาก็จะแปลให้นะครับ แล้วก็เลื่อนแถบนี้ลงครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะบอกเลยครับ บอกให้เราทราบเลยเป็นภาษาไทย รูปแบบการเล่นได้รับการปรับปรุงใช่ไหมครับ ถ้าเล็กเราก็ขยายออกครับผม เห็นไหมครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำวิธีแปลภาษาอังกฤษนะครับสำหรับผู้ที่ไม่ได้ภาษาอังกฤษนะครับผม ก็คือเราอ่านไม่ออกแปลไม่ได้นะครับ มีตัวช่วยนะครับผมสำหรับผู้ที่ไม่รู้นะครับ ในโทรศัพท์ของเรามี app Google อยู่แล้วครับผม หรือ Chrome นะครับ ให้เราเข้าไปเลยครับผม จากนั้นตรงคำว่าค้นหาครับผม ให้เรากดเข้าไปเลยครับ จากนั้นให้เราพิมพ์คำว่าแปลภาษานะครับ ตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษอยู่ก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ จากนั้นให้เราพิมพ์คำว่าแปลภาษานะครับ ผมมีประวัติการพิมพ์ไว้แล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรผมแนะนำนะครับผม อ่า แปลภาษาครับสระแอปอปลารอลิง นะครับ อ่า ผมกดผิดครับ อ่า แปลภาษา พอผมพิมพ์คำว่าแปลภาษาเสร็จแล้วนะครับ ผมก็กดลูกศรไปทางด้านขวาครับผม เสร็จแล้วครับก็จะมาหน้านี้นะครับ พอมาหน้านี้นะครับ ให้เราสังเกตตรงตรงบรรทัดนี้นะครับ ตรงบรรทัดนี้นะครับ เห็นไหมครับ ไทยอังกฤษให้เรากดตรงกลางตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนอังกฤษเป็นไทย เสร็จแล้วครับ อ่าผมสมมุตินะครับ สมมุติว่าผมไม่รู้จักคำนี้นะครับคำว่า มีตัวหนังสือ B O Y นะครับ อ่า ผมไม่รู้นะครับ ผมก็เข้ามาพิมพ์ครับผม อ่า ผมก็กดไปตรงนี้ครับ พอขึ้นแถบแบบนี้แล้วก็กดเหมือนเหมือนเหมือนลูกๆนี้ครับ กดให้เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ อ่า B O อ่า B O Y ครับเขาก็จะบอกในบรรทัดล่างครับผม แล้วทีนี้อยากจะฟังเสียงก็กดรูปลำโพงนะครับ แล้วก็กดรูปลำโพงแล้วก็เร่งเร่งเสียงขึ้นนะครับ เขาก็จะบอกนะครับผม กดกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Boy.
เห็นไหมครับ อ่าทีนี้เอาอีกทีนะครับอ่าเรา ไม่รู้จักว่าคำว่า มีตัว C นะครับ มีตัว C มีตัว A ตัว T เราไม่รู้จักมันคืออะไรนะครับอ่าเดี๋ยวผมพิมพ์ผิดครับผม ตัว C ตัว A ตัว T ครับ นี่ไงครับเขาก็จะแปลให้แล้วครับอ่าเรากดที่รูป ลำโพงเลยครับ
Cat.
ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้ากดตรงใต้ภาษาไทยตรงรูปลำโพงนี้นะครับ
แมว
ประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้ ถ้าเราอยากจะแปลเยอะๆนะครับ ให้เรากดรูปกล้องนี้ครับ ให้เรากดรูปกล้องนะครับ จากนั้น ก็จะมาหน้าต่างนี้นะครับอ่า แล้วทีนี้ อย่างเช่น แผ่นเกมนะครับโอ้โหตัวหนังสืออังกฤษเยอะเลยครับ ใช่ไหมครับ เราก็นำ ตัวแปลภาษามานำกล้องมาครับผม แบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ก็กดไปที่ตรงกลางนี้นะครับขาวๆนี่ครับ เสร็จแล้วครับ จากภาษาอังกฤษที่เรา อ่านไม่ได้แปลไม่ออกนะครับ เขาก็จะแปลให้นะครับ แล้วก็เลื่อนแถบนี้ลงครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะบอกเลยครับ บอกให้เราทราบเลยเป็นภาษาไทย รูปแบบการเล่นได้รับการปรับปรุงใช่ไหมครับ ถ้าเล็กเราก็ขยายออกครับผม เห็นไหมครับ เสร็จแล้วครับ จากนั้นก็กดกลับเลยครับ ถ้าผมอธิบายเร็วก็ เปิดดูอีกรอบนึงนะครับ สำหรับผู้ที่ไม่รู้จริงๆนะครับผม สำหรับผู้ที่ไม่รู้จริงๆนะครับ ผมก็จะให้ พี่ที่ไม่รู้จริงๆทดลองทำจริงเลยนะครับ ทีนี้ครับ อ่ะผม ผมขออนุญาตพี่เขาแล้วนะครับ แต่ไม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 ่ถ่ายให้เห็นหน้าหรอกครับผม พี่เขาไม่รู้จริงๆว่ามันแปลภาษาได้นะครับ อ่าให้พี่เขาลองทำเลยครับ พี่เขาเข้า Google แล้วครับ แล้วทีนี้พี่เขาก็มาแปลภาษาครับผม เห็นไหมครับ อ่าพี่เขาก็สลับอังกฤษไทยแล้วครับ จากนั้น พี่เขาก็แตะที่รูปกล้องครับผม เห็นไหมครับ จากนั้นก็เอาไป ถ่ายภาษาอังกฤษได้เลยครับผมอ่าพี่เขาก็จะถ่ายครับ ครับพอเราเล็ง โฟกัสแม่นๆแล้วเราก็กดสีขาวนี้นะครับ นี่ครับ กดสีขาวนี้ครับ เห็นไหมครับเขาก็จะแปลให้ครับผม อ่ะลองย้อนกลับ นะลองลองลองย้อนกลับครับพี่ครับเอาทีนี้ถ้าอยากจะได้เป็นภาษาเลยก็อย่างเช่นคำว่า ให้เรากดคำว่า man นะครับ M A N ถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้จักคำไหนนะครับ จากนั้นเราก็กดลำโพงครับ กดลำโพงครับ
Man.
เห็นไหมครับ นี่นี่ถ้าถ้ามีรูปแบบนี้ก็คือดูวิธีออกเสียงนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่รูปคนเลยครับครับ แล้วก็
Man.
เขาก็จะออกเสียงให้ช้าๆลงนะครับ ผม
Man.
ทดลองเล่นดูเลยนะครับ ผม โอเคไหมครับพี่ครับ
ได้ได้ครับได้โอเคครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม